เดือนอยู่เดือน แองจับแรง แฟบ โอ้ยเห็นมิมเพื่อนๆเห็นมิม
โอ้น้ำมันหมดอีกแล้ว
ฮะ แวบๆนะครับ ทางสมบูรณ์อาจารย์ยั่วบะ
น้องแคทปัดเลีย
โอ้ยระเบิดนะบะปัดเลือกอันแอร์เด้งปัดนะ
งานยาเป็นเฮ้ย
แถวนี้แหละเพื่อนเฮ้ยนี่ไง เอาละ รังมิมนะครับเดี๋ยวให้ลุงโฟเอา นู่นนะครับ รู้สนตีหรือวะ รังเขามากนะครับไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่า นู่นนะครับพน้องจรวด ได้ยินแต่เสียง สนตีสันเผาดูใช่หนึ่ง จะมีไปกระดาบอเดี๋ยวเราจะดูว่ามันมีน้ำหรือเปล่านะครับ รังเก่ามากเลยนะครับเหมือนกับว่าแม่ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับดู
นะ โอ้เกิดบอง อู้
เอาคุณพ่อ
บองไอ้วูเมอร์ตัวนี้ต่อ
ไอ้เจ้าจีน่า เดี๋ยวเราจะเอาดูนะครับว่ามันจะเป็น
ไอ้แบบกระสระหรืออะไรกระสระ
แล้วก็สาระเอาเบิร์น
ไรสระนะ นัดกูซารึกันเลย
แต่ว่าห้ามทำให้แม่เขาแม่มันตายนะ พลังจรวดนะครับ
ทำอะไรกันครับ
ผมเห็นมิมครับผมเห็นมิม อุ้ยมาเคยนะสัมเภอนับ กอกมวยกับเบิ้ลเฮ้ย
ฮะ
กอกมวยกับเบิ้ลเฮ้ย
โอ้ยแล้วก็กระดาษนู้นกระดาษ เฮ้ยระวังจะมีนะ
อุ้ย โอ้ยหนาว เขาบอกว่าหักเอาเลยไม่ต้องจุดไฟนะครับแต่ทำไมเขามาทำครบทำอะไรเอามิมเฉยๆนะเนี่ย นั่น
นะก้อยกอบแก้นะสังเจ้าอ่ะ ว่าต้องปลอดภัยไว้ก่อน
บอก
ให้บัวมาต้องปลอดภัยแบบนี้
จำ สายเฟือจูข้างตัวเด้อ
กูพังนะ
ดูอยู่จำเบอร์รถจำเบอร์รถไง
กี่นะ โอ้ยไม่กี่จำมือปะเรด
เอา
กันจะเอามือปะเรดเองนะ จำปะเรด บอง
เอานะครับ
ตรง สัตว์เพสัตว์ตายอีกนี่
โชโชโช
เฮ้ยคุณมีน่ะ กูเทลัว
เอาจ้องจะมา
เจ้ากูเยอะบ่
เอาอุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
เอาวะ
คุณเอ็ม
<laughs>
ความจริงมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
เอาไป
ไอ้โย
เอาไปเร็วๆรีบไปครับเดี๋ยวน้ำมันพ่อน้องจะรถจะมุด
จีรา
กี่ดงเหรอ เฮ้ยลุงโฟเนี่ย
หรือบางจวนไอ้ปลาหูมือวู
แล้วก็น่ะดูไอ้ป้ามาซาแม่อย่างนี้คือแม่ไม่ดุนะครับ
นะ
นู่นนะมันบินขึ้นไปแล้วนะ
คุณแอมรู้อีกแล้ว
แม่ไม่ดุครับแม่ไม่ดุ อุ้ยงึ่งเลยนะ เดี๋ยวผมไปรอที่รถนะครับ
อู้หรือเปล่า
<laughs>
หรือว่ากูปั๊บเนาะลูก
ลองเป๊กดักอยู่วะ เป๊กเนี่ยเนาะครบโน่นน่ะ
ทีนี้น่ะบองนะวู้
ครบลุงโฟเนี่ย
นี่คบไม่ได้ลูกบองนั่นเองเต้นแมทเด้อ
ครบไม่ได้ ลุงโฟครบไม่ได้นี่จุดให้ผมหน่อย
ไก่ตึงการ์ดกันไอ้นะ
ผมไม่ให้มัน กัดกันมันหรอก
เฮ้ยนี่ไปอีกซ่านี้
อุ้ยดับ นู่นนะครับควันน้อยๆนะครับ โอ้ยโดนผมแล้วโอ้ย โอ้ย
โอ้ ผมแย่แล้ว
ผมแย่โอ้ยไม่ใช่หมอปลานะผมแย่เอ้า
โอ้ยลูกบองมันไม่มีอะไรไอ้ดรังนาดิ้ง
โอ้ยทำ ไม่ เอาดูหัวน้ำมันก่อน
ลูกบองกูนึงนะ
เอาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
โอ้ลูกบอง
โอ้
เมื่อกี้ ไตรจุมานะ
หืม
ผิดพลาดทางเทคนิคนะ
แม่นวะ
ทีนี้ลูกบองแยะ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 
เอาอยากแยะไปถึงแก่แล้วนี่
เยอะเทิน
ไหนมาเฮ้ย
นี่ FC ทดลองเล่นแบบเตือน
ฮะ
FC
อุ้ย FC เขาหักเอาเลยนะเขาบอก
FC ต้องเด็กๆนะ
ซัมมิมผมไปหักเอาก็ได้ถ้าหักเอาก็ทันเถิกโต แม่เก่งๆแน่ก็ เขียวคือกันเลยครับ เพราะว่ามีปรมาจารย์หลายคน <laughs> โดนไปแล้วนะครับโชเด็กสรุป โดนพึ่งต่อย โดนเมมต่อยโชเด็กนะครับไม่ใช่ว่าเอาเมมโชเด็กนะ โดนเมมต่อยโชเด็ก
ระวังแล้วก็มัวแต่
ฮะ
ไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วก็มัวเลยนะไอ้ปลาดะตะบัลวะ
ฮะ ก็เองว่าเอาหัวน้ำเขา แผ่นเขามันแก่แล้วเขาไม่มีอันนี้หรอกมาโดนฝนด้วยเขาถอดหมดแล้วแหละ แต่ว่าเราเอาแต่หัวน้ำเขา หักมาดู
จำให้กันจีอันนี้ถึงน้อง กัน
เนาะ
จีกลางถึงน้องบอก ให้กันจีกลางถึงน้องเห็นไหม
แกะเจ้า
บอกไอ้ตึงโอ้ยบอกจะเทือน
เอาไม่ได้ก็ไม่ได้เอา เขาบอกว่าหลวงพ่อบอกว่ามันจะเละนะไม่ให้ผมทำนะ
เฮ้ยเพื่อ
โอ้ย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 
โอ้ยมันโดนควันขนาดนี้มันโอ้ยโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคุณเอ็มนี่
เอานู่นนู่นแม่พยามันนู่นนู่นนู่น มาแล้วมาแล้ว
นางเพียมันต่อยไม่ได้นะครับ
สาธุ
เอออาร์บาโอกาส
คุณก็โอ้ลุงแกให้จริงนะ
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
ไม่หักเอาเลย เปิดดีๆนะมีหัวน้ำไหม
มี
อู้หัวน้ำปิดนะครับหัวน้ำปิด หัวน้ำปิดนะครับแสดงว่าน้ำเยอะเอาวะทำนึกวะ
<laughs> บางอย่าเทิดนะ
หักเลยมันเมาแล้ว
อุ้ยคุณก็ไปตัดคลิปหน่อยนิด
ฮะ โอ้เอาไม่นะครับ6 นาทีไปแล้ว ผมว่าจะให้เพื่อนๆดูแค่3 นาทีนะครับเอ้าคุณไป
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวแม่มันตาย
เดี๋ยวแม่มันตาย
ใช่ใช่
คือเราต้องทำไว้ให้เผื่อให้แม่มัน นี่ถ้าอยู่สูงกว่านี้สักนิดนึงนะผมจะแหมเอาเครื่องรถไถมาเบิ้ลใส่ซะเลยนะ
อย่า
คือแบบไม่ต้องใช้ไฟนะเอาแบบปีที่แล้วเลยเอาเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันจะแตก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอ้ย
โอ้ยโย
โดนแล้วนะ
โดนคุณเอ็มแม่แทง
จียุงให้เขา โอ้ยมันไล่ผมอ่ะ
เฮ้ยคุณไปดูวีโอยุง
แล้วบนหัว
เจ๊
นี่นะครับเพื่อนเอารุนแซงรุนแซง
คุณหมอ
รุนแซงรุนแซง
มันโดนควันแล้วหรือบองไอเลือดนะเออ
เฮ้ยแม่พยาย
นี่ ไอเล็งกลับเออเฮ้ยเลยจื้อ ก็มีว่ะ
โอ้ย มีหัวน้ำนะครับปักแซงปักแซงพอดีเราเอาเอกเว้ย หนากัน
สรวนนี่กินแต่ไหน
นั่นแต่นะครับมีน้ำหัวน้ำปิดนะครับหัวน้ำปิด หัวน้ำปิดก็คือน้ำเต็มนะครับเขาปิดไว้เพื่อไม่ให้โดนฝนนะครับส่วนแผ่นก็ไปหมดแล้วนะ ไม่มีนะครับแต่ว่าเราจะเอาไปให้เด็กอย่างนี้นะ
เอาให้เด็กเหรอ
ใช่ ไหมตอนนี้ผมชิมหน่อยอุ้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 ย อุ้ย นี่นะเพื่อนนิดเดียวนะ ว่าระเงียบหรือ
ไม่
เมลเฮ้ยเลยมันเจ้าเออเจ๊ พอแล้วไป พาลงโฟมเอามิม เขาจะย้ายแล้วนะครับแบบนี้นี่คือรังแก่มากนะครับแล้วก็โดนฝนนะ
บอง
ครับ
เป็นโฟนนัดลุดตูดเหรอ
ป่ะได้นะ
เฮ้ยเซนเซอร์ดัลลึงเด้อ
โอ้ย
เออสปอนเซอร์โคเล่งไงละมุด
อู้น้ำหยดหลวงพ่อไปทำอะไรไม่รู้ให้มันแตกนะครับ เนี่ยนะ
โอ้ยไอ้เลยตั้งเป็นบองเตือนซอย
วื้อ
แปรงมัดเลย
ไปครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีรถไถนะครับมีแต่มิมนะมาเอามิมไม่ใช่มาเอามิมคือมองเห็นนะครับมองเห็นตั้งแต่ตอนไปแล้วแหละนะครับ นี่ หัวน้ำแบบสวยๆนะครับ ใหญ่ๆไปเลยนะ ไป